สวัสดีทุกคน วันนี้จุนโตะก็ขี่รถอะไร
ไม่รู้
รถเข็นน้ำ มีใครเคยขี่หรือเปล่า
ยกมือ
คนขับก็คือพี่ตั้น ส่วนคนขี่ก็คือใครมั่ง มี
นี่จึงต่อแล้วก็ ใครไม่รู้
สตางค์โอเค นี่คือเพื่อนเพื่อนจุนโตะหรือว่าพี่พี่ลูกพี่ลูกน้องค่ะ จุนโตะหันหน้ามาหน่อย เออสนุกไหมคะ เดี๋ยวรอคนขับครับ ตอนนี้คนขับเหนื่อยอยู่ รอคนขับนิดนึง เนื่องจากคนขับเหนื่อย พี่สตางค์ยกขาขึ้นนะ ไปเลย let's go ไปแล้วค่ะ มาแล้วค่ะ บึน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  นั่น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 
เฮ้ยชนะชนะ ไปนู่นเลย แกล้งกับเพื่อน จับเชือกไว้
หยุดก่อนให้เขาไป
เรียกไปหาเรื่องเขานะตาย
ตาย ส่วนเจตะก็อยู่ตรงนี้นะคะ ไม่ได้มาอะไร
ตอนนี้จะไปสร้างบ้านแล้ววันนี้เป็นรถค่ะ สร้างบ้านก็เยอะ ทำไมไม่ให้น้องเต้นอ่ะเต้นมา
เต้นอะไร ใครมานน
นายุยเด้อมึงขาจะเข้าที่เด้อมึงเด้อมึงกับขาน้อง
อย่าให้รถมันเข้ามือล้อรถเข้ามือน้องนะ ดูด้วย เออ จับน้องแน่นๆเออ เออ เอาจับไว้ดิลูกมันจะกระดก เฮ้ย มันจะกระดก
แล้วมันจะเดียง
มันสีเดียง ภาษาอีสานเรียกว่ามันสีเดียง
เดี๋ยวมันจะเดียง
ภาษาไทยเรียกว่ามันจะกระดก เข้าใจไหม bye bye หน่อยทุกคน bye bye แล้วพบกันใหม่นะคะ จุ๊บจุ๊บ
โอโล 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 อะไร โอ้จับเลยพูดล่ะ